ครับท่านผู้ชมครับนี่คือสถานีรถไฟนะฮะ บันไดม้าครับท่านผู้ชมเป็นสถานีนะฮะที่กำลังปรับปรุงให้เป็นรถไฟทางคู่ครับโดยสถานีนี้นะฮะ อาคารเดิมเป็นไม้นะครับไม่ต้องรื้อถอนครับท่านผู้ชม โดยโครงการบอกให้รีโนเวทครับรีโนเวทสถานีนี้ใหม่โดยผลัก โดยดันเข้าไปประมาณห้าเมตรครับ นะฮะแล้วยกสูงขึ้นมาหนึ่งเมตรครับให้รีโนเวทใหม่ครับท่านผู้ชมสถานี บันไดม้าที่อำเภอปากช่องครับท่านผู้ชมครับนะฮะ ไม่ยกเลิกแต่ยังคงเป็นสถานี ดั้งเดิมไว้อยู่ครับท่านผู้ชมและไม่รื้อถอนครับท่านผู้ชมครับ